สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คนที่อยู่ในเมือง เขารู้จักที่นี้ดีค่ะ แต่ยายเพ็ญไม่เคยมา อันนี้เป็นครั้งแรกที่ยายเพ็ญมายืนอยู่จุดนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ป่า กลางเมืองข้างราชวังนะคะ ราชวัง ยายเพ็ญมายืนอยู่ตรงหน้าราชวังพอดีเลยค่ะ และตรงกลางนั้นก็จะมีครอบครัวของในหลวงมายืนโบกมือค่ะ ส่วนที่ยืนอยู่ข้างตู้นั้นก็เป็นทหาร รักษาราชวังค่ะ วันนี้เป็นวันธรรมดาก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีเด็กนักเรียน มาเดินเล่นกับคุณครูค่ะ มาเดินชม เวลาทหารเขายืนนานเขาก็ เดินกลับไปกลับมาเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆ เขายืนนิ่งๆเขาคงจะ เมื่อยขาเขาเหมือนกันเนาะ ยืนอยู่ตู้นี้ก็คือทหารค่ะ เดี๋ยวถ่าย ใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ หน้าเด็กๆ <laughs> เขาก็ยิ้มอยู่นะเขาห้ามยิ้มนะ <laughs> ห้ามยิ้ม เขาเด็กๆอยู่เลยค่ะ เป็นทหาร ดูแลราชวัง <laughs> ยึดถ่ายไปฝั่งนี้ค่ะ เพื่อนๆ ที่นี่ดังมากเลยค่ะ แล้วก็ ถนนที่ยายเพ็ญเดินตรงไปนะคะ คนเยอะมากเลยวันนี้ <laughs> เข้ามาชมบรรยากาศ บรรยากาศมันดีค่ะ เขาเลยมาชม <laughs> ถนนฝั่งโน้นนะคะ เวลาวันชาตินี่สวยมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาประดับ <laughs> ประดับด้วยคนหนาแน่นไปหมดค่ะ ออกมาห่างเลยค่ะเพื่อนๆ จะกลับเลยค่ะ กลับลงไปข้างล่างที่ถนนที่ยายเพ็ญให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ฝั่งพระราชวังก็จะเป็นป่า ที่เขาอนุรักษ์และดูแลอย่างดีค่ะ แล้วจะ ลงไปทางนี้นะคะเพื่อนๆ ถนนนี้ดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งฝั่งทั้งสองฝั่ง คนจะแน่น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศที่นี่จุดใหญ่จุดหนึ่งค่ะ เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ และดูรอบๆนะคะ อากาศดีๆยายเพ็ญจะมานั่งเล่นสักหน่อยค่ะ ตอนนี้ยายเพ็ญก็ได้ลงมา ข้างล่างเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายกลับหลังให้ดูนะคะเพื่อนๆ ดูพระราชวังอีกทีนึงค่ะ ถ่ายกลับหลังมา โอ้โห สวนเขาน่ารื่นรมมากเลยค่ะ ถ่ายรอบๆมาก็เนี่ยราชวังห่างๆค่ะเพื่อนๆ ดูห่างๆค่ะ ตอนนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นอย่างนี้ค่ะ ส่วนถนนนี้ก็เป็นถนนที่ยายเพ็ญถ่ายลงมาข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ตอนนี้ยายเพ็ญก็อยู่ข้างล่างแล้วค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้แดดออกอยู่ แล้วตอนนี้มันหายหมดแล้วค่ะ บ้านเมืองหน้าร้อนเขาก็ จะมีดอกไม้ประดับ บ้านเมืองสะอาดสะอ้านดูดีค่ะเพื่อนๆ ถ่ายให้ดูค่ะ ชมบรรยากาศ กลางเมืองหลวง ของกรุงออสโล นานๆยายเพ็ญจะได้มาสักทีนี่ก็นานโขเลยค่ะ นานมากเลยไม่ได้มา พาเพื่อนๆมาเที่ยว เมืองกรุงด้วยค่ะเพื่อนๆ อุ้ย พ่อมดแม่มดหรืออะไรเนี่ย อุ้ยไปดูอะไร ดูอะไรแปลกๆเพื่อนๆเนี่ย เอ้ยนี่เป็นคนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เป็นคนค่ะเพื่อนๆคน อ๋อคนที่อยู่ข้างใน โอ้ เออ เออเขา มีที่ใส่ตังค์ด้วย เออ มีที่ใส่ตังค์ด้วยเดี๋ยวเขาลอยได้เขามายืน อยู่กับม้าเขาแล้วกระป๋องอยู่ข้างๆเขาเป็นกระป๋องใส่ตังค์ สำหรับคนที่จะใส่ตังค์ เออ ดูตาเขา เด็กๆเออ ไหนดูหน้าตา หน้าตาเขาที่เป็นเพื่อนเขาเป็นยังไง ดูหน้าตาดูใกล้ๆ เออ เออชี้ให้ เดี๋ยวจะเอาตังค์โยนให้เขา สักนิดหน่อย แล้วจะเป็นยังไงอย่าเอาตังค์ให้เขาค่ะจะให้ตังค์เขาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยดูนะดูว่าเขาจะทำยังไงแล้วให้ตังค์เขานะ เออ เดี๋ยวดูค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ตังค์เขาเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้ตังค์เขา เขาจะขอบคุณ เออ เขาขอบคุณละ <laughs> สาธุค่ะ สาธุเอาเงินให้เขาค่ะ เอาเงินให้เขาหน่อยเอาเงินให้เขาหน่อยเขา งานของเขา เออ เออเขาดู เป็นพ่อมด เป็นพ่อมดออกจากป่า <laughs> ขอตังค์เขา เขาก็ลอยขึ้นลอยลงอยู่น่ะ เขามีเท้า เฮ้ยคนดูไม่ยอมให้เงินเลยอ่ะ จะถ่ายภาพกับเขาค่ะเพื่อนๆ <laughs> เขาให้พรเขาให้พร เอ๊ะเห็นไหมเขาให้พร <laughs> เอ๊ะ เขาให้พรแล้วเออ คนยืนดูแต่คนยืนดูเยอะแต่ให้เงินน้อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เขาให้พรยายเพ็ญให้ไป50คนดูเยอะแต่ว่าคนให้เงินน้อย ยืนกว่าจะได้ อันนี้ก็งานของเขาเหมือนกันค่ะเพื่อนๆให้งานของเขาเออ น่าสงสารจริงเลย